สงสัยไหมครับทำไมบางพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นพื้นที่ข้อพิพาทปักปันเขตแดนยังไม่ชัดเจนหลายจุดผมก็เลยไปเปิดดูประวัติศาสตร์ย้อนหลังจึงรู้ว่าเขมรนี่อยู่ในการปกครองของประเทศไทยมาตลอดระยะเวลา400กว่าปีนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนจะตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอีก90ปีเพิ่งได้รับเอกราชหลังสงครามโลกครั้งที่2ประเทศไทยนี่เสียดินแดนทั้งหมด14ครั้งเสียฝั่งเขมรให้กับฝรั่งเศสด้วยกัน3ครั้งครั้งที่7เสียเขมรและเกาะ6เกาะให้กับฝรั่งเศสเมื่อปีพ.ศ. 2410 เป็นพื้นที่ 124,000 ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่4นะครับครั้งที่12เสียมณฑลบูรพาพัตบองเสียมราชศรีโสพลให้กับฝรั่งเศสเมื่อปีพ.ศ. 2449 เป็นพื้นที่ 51,000 ตารางกิโลเมตรในสมัยรัชกาลที่5ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อแลกกับตราดเกาะกงด่านซ้ายต่อมาฝรั่งเศสได้ถอนกำลังทหารออกจากตราดด่านซ้ายที่เหลือคือเกาะกงที่ฝรั่งเศสไม่ได้คืนให้กับฝั่งไทยครั้งที่14ล่าสุดนะครับได้เสียดินแดนเขาพระวิหารให้กับเขมรนะครับเมื่อ15มิถุนายนพ.ศ. 2505 พื้นที่2ตารางกิโลเมตรนะครับในรัชกาลที่9ตามคำพิพากษาของศาลโลกพื้นที่พิพาทที่ปักปันเขตแดนยังไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนี่ถือแผนที่ที่ต่างกันนะครับของเขมรนี่ถือแผนที่1ต่อ 200,000 เป็นผลผลิตจากสนธิสัญญาของสยามกับฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1904 และ 1907 นะครับซึ่งคาดเคลื่อนจากสันปันน้ำไปหลายจุดทั้งสองฝ่ายก็เลยทำ MOU 43 ร่วมกันนะครับห้ามดัดแปลงภูมิประเทศตามแนวชายแดนที่ทำให้สูญเสียจากสันปันน้ำนะครับตลอดที่ผ่านมาเขมรก็ได้ลุกล้ำละเมิด MOU 43 ตลอดเรื่อยมาได้ขยายชุมชนสร้างคาสิโนได้ทำพื้นที่เกษตรที่ทำลายสันปันน้ำทั้งฝ่ายไทยนี่ก็ได้ทำหนังสือประท้วงไปแล้วกว่า400 ครั้งก็ได้รับความร่วมมือจากเขมรเพียงเล็กน้อยนะครับนี่แหละครับสาเหตุที่เป็นพื้นที่พิพาทปักปันเขตแดนยังไม่ชัดเจนนะครับ